คุณชอบหนังสยองขวัญหรือเปล่า มาลองรู้จักกับ ยี่สิบ องค์ประกอบที่ไม่สมจริง ยี่สิบ ข้อแต่กลับทำให้หนังน่าสนใจ หนังสยองขวัญ มักเต็มไปด้วยองค์ประกอบของความไม่สมเหตุสมผล แต่มันกลับทำให้คนดูขนลุก และหวีดร้องตามตัวละครในเรื่องออกมาได้อย่างน่าสนใจ เอาล่ะ ลองมาดูกันดีกว่าว่า องค์ประกอบ ยี่สิบ ข้อที่ไม่สมจริง มีอะไรกันบ้าง เรื่องราวอันเลวร้ายส่วนใหญ่ เกิดขึ้นกับวัยรุ่นเสมอ หนังสยองขวัญแบบคลาสสิก ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับนักเรียนมัธยมปลาย หรือนักศึกษามหาวิทยาลัยเสมอ เมื่อไหร่ที่มีเซ็ก เท่ากับตายเมื่อนั้น หนังสยองขวัญมากมายที่มีแนวเรื่องไปในทิศทางเดียวกัน ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเซ็กกัน ไม่ว่าจะในสถานที่ที่ดูปลอดภัยมากเพียงใด ก็จะนำพาเหล่าฆาตกรตัวร้ายที่ราวกับถ้ำมองอยู่ตลอดเวลามาด้วยเช่นกัน การดื่มแอลกอฮอล์ก็เหมือนกับการพาดคอขึ้นเขียง แอลกอฮอล์ ของมึนเมา และการเสพสารเสพติด เป็นหนึ่งในสิ่งที่ตัวละครในหนังสยองขวัญชอบทำ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความบันเทิง แต่ราคาที่ต้องจ่ายให้กับความสนุกสนานเหล่านั้น มักจบลงด้วยความตาย อย่าอยู่ตัวคนเดียว หนังสยองขวัญทุกเรื่อง ต้องมักมีตัวละครที่เดินแยกออกจากกลุ่ม ไปในสถานที่อันลับตาและมืดมิด ทั้งที่ควรอยู่ร่วมกลุ่มกับคนอื่นเอาไว้ แต่แน่นอนว่า ณ สถานที่เหล่านั้น เหล่าฆาตกรก็ไปนั่งขัดมีดรอให้เหยื่อเดินเข้ามาในห้องเชือด ได้อย่างแสนสบายใจ ตัวละครมักวิ่งหนีฆาตกรขึ้นบันไดเสมอ ตัวละครมากมาย มักวิ่งหนีฆาตกรขึ้นบันได เพื่อขึ้นไปยังชั้นบนของบ้านที่ไม่มีที่ให้หนีเสมอ แทนที่จะวิ่งหนีออกไปทางประตูหน้าที่มีความเสี่ยงน้อยกว่า ก่อนที่จะจบลงด้วยการจนมุมและเสียงกรีดร้อง พร้อมเลือดที่กระจายไปทั่วห้อง ผีมักสวมใส่ชุดในยุควิกตอเรียเสมอ ในหนังผีของตะวันตก เหมือนกับเป็นสูตรตายตัวที่ผีต้องสวมชุดในสไตล์วิกตอเรีย แน่นอนว่ามันให้บรรยากาศแบบยุคกลางที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและน่ากลัว แต่วิญญาณในปัจจุบันควรสับเปลี่ยนมาถึงยุคที่สวมเสื้อยืดกางเกงยีนที่อาจน่ากลัวเหมาะกับยุคสมัยได้มากกว่า วิญญาณยังคงวนเวียนทำกิจวัตรก่อนตาย วิญญาณส่วนใหญ่ในหนังผีตะจะยังวนเวียนทำสิ่งเดิมก่อนตาย อย่างซ้ำเดิมและยังไม่มีผีตนไหนที่ก้าวข้ามสิ่งนี้เพื่อไปหลอกหลอนสถานที่อื่นได้อย่างเป็นอิสระ ไม่เคยมีใครตรวจสอบประวัติของบ้านก่อนตัดสินใจซื้อ ถ้าหากจะซื้อบ้านสักหลัง เชื่อว่าหลายคนคงตรวจสอบประวัติย้อนหลังของมันอย่างเต็มที่ รวมไปถึงมาเยี่ยมชมบ้าน ให้แน่ใจว่าจะมีห้องใดที่ทำให้รู้สึกประหลาดใจ แต่ในหนังสยองขวัญ พวกเขาตัดสินใจซื้อง่ายมาก ในการซื้อบ้านด้วยสองเหตุผลคือ สวยและถูก ดูเหมือนว่าเรื่องราวอาถรรพ์ของบ้านจะกลายเป็นเรื่องสำคัญระดับรองไปเสียอย่างนั้น สิ่งของอาถรรพ์มักถูกนำมาประดับบ้าน หนังสยองขวัญหลายเรื่องแสดงให้เห็นว่ามีบ้านจำนวนมากที่ยินดีนำสิ่งของที่มีประวัติไม่ดี หรือต้องคำสาปมาประดับบ้าน และสิ่งของเหล่านี้คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องราวอาถรรพ์ขึ้นมา พยายามอยู่ให้ห่างจากโทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นหนึ่งในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกบ้านต้องมี แต่ในหนังสยองขวัญ มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ควรถอยห่างให้ไกลที่สุด เพราะมันมักกลายเป็นช่องทางในการติดต่อกับโลกแห่งความตาย โทรศัพท์มือถือไร้สัญญาณเสมอ ในหนังสยองขวัญเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครต้องการความช่วยเหลือ จะพบว่าตนเองไม่อยู่ในพื้นที่ให้บริการ ถ้าหากอยู่กลางป่า ก็เป็นเรื่องที่น่าเข้าใจได้ แต่ถ้าหากเป็นในเมือง เรื่องเหล่านี้ไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากเท่าใดนัก ฆาตกรมักใช้อาวุธที่ล้าสมัย แน่นอนว่าอาวุธที่ใช้ฆ่าคนที่ง่ายที่สุดคือปืน แต่ฆาตกรเกือบทั้งหมดหลีกเลี่ยงที่จะใช้มัน และเลือกใช้เลื่อยไฟฟ้า ขวาน และมีด แน่นอนว่าการใช้อุปกรณ์เหล่านี้อาจช่วยให้ได้รับอรรถรสแห่งความสะใจ แต่การเลือกเครื่องมือที่ใช้งานง่ายกว่าจะดีกว่าหรือเปล่า เด็กๆในหนังสยองขวัญมีบรรยากาศที่น่ากลัวเสมอ ในหนังสยองขวัญ เด็กที่เย็นชาไม่เคยยิ้มและทำหน้าบึ้งตึงเสมอ เป็นสิ่งที่ชวนให้น่าขนลุกมากกว่าการเผชิญหน้ากับภูตผีเสียอีก ไม่มีใครเคยเชื่อคำเตือนจากสัตว์เลี้ยง เมื่อสุนัขเห่ามากผิดปกติ หรือสัตว์เลี้ยงถูกฆ่าตาย หากเป็นคนทั่วไปก็จะหนีออกมาจากพื้นที่เหล่านั้นทันที แต่ตัวละครในหนังสยองขวัญกลับมักทำในทางตรงกันข้าม พวกเขามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา และมีความปลอดภัย จนกระทั่งฆาตกรโผล่ออกมาจากเงามืดให้เห็นกับตา ตอนนั้นแหละที่พวกเขาจะเพิ่งรู้ตัวว่าคิดผิด ผีมักทิ้งข้อความเอาไว้บนกระจกหรือกำแพง ส่วนใหญ่แล้ว ผีมักพยายามสื่อสารกับคนเป็น โดยการทิ้งข้อความเอาไว้บนกระจก และในบางครั้งก็บนกำแพง จนเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่แสนธรรมดาไปเสียแล้ว วิญญาณมักให้คำเตือนแบบสุดแสนคลุมเครือ วิญญาณมักให้คำเตือนกับคนเป็นอย่างสุดแสนคลุมเครือ จนต้องผ่านการตีความครั้งแล้วครั้งเล่า บางครั้งมันเป็นปริศนามากเสียจนไม่เข้าใจว่า มันกำลังพยายามบอกอะไรเราอยู่เลยทีเดียว ผีเฮี้ยนที่เต็มไปด้วยพลังสามารถหยุดได้ด้วยผ้าปูที่นอน หนังสยองขวัญหลายเรื่องเล่าเรื่องราวของวิญญาณที่ทรงพลัง สามารถเขวี้ยงตัวละครให้กระเด็นทะลุหน้าต่างได้อย่างง่ายดาย แต่กลับสามารถสยบให้สงบลงได้ชั่วคราวด้วยเพียงการแค่ใช้ผ้าปูเตียงคลุมห่อมันเอาไว้เท่านั้น ฆาตกรโรคจิตมักเดินช้าๆแต่ไล่ตามเหยื่อทัน ฆาตกรมากมายเดินตามเหยื่ออย่างเชื่องช้า ราวกับกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะอย่างไม่เดือดเนื้อร้อนใจ บางครั้งพวกเขาก็เพียงแค่ยืนจ้องเหยื่ออยู่เงียบๆ แต่หลังจากนั้นก็ไปโผล่ดักด้านหน้าเหยื่อได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มักไม่มีใครสังเกตเห็นฆาตกรที่แสดงตัวอย่างชัดเจน เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่ไม่มีคนในกลุ่มที่สังเกตเห็นพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของฆาตกรที่แสดงออกมาให้เห็นกันอย่างชัดเจน พอๆกับตัวละครไทยที่นางเอกติดหนวดแล้วพูดว่าฮะ ตัวละครมักเข้าไปในอาคารร้าง น่าแปลกใจที่ตัวละครในหนังสยองขวัญมักที่จะเดินเข้าไปในอาคารร้างและบอกกับทุกคนว่ามันปลอดภัย ทำไมเราไม่นอนที่นี่สักคืน ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ดูน่าสนุกตรงไหน ทั้งที่มันดูเต็มไปด้วยความอันตรายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว สุดท้ายแล้ว ความชอบในความกลัวก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล แต่ละคนเมื่อเจอเหตุการณ์เดียวกันก็จะรู้สึกแตกต่างกันออกไป คงตอบไม่ได้แน่ชัดหรอกว่าจริงๆแล้วทำไมคนถึงชอบดูหนังสยองขวัญ แต่นอกจากจะดูเพื่อความบันเทิงแล้ว มันอาจจะช่วยให้เราสามารถเรียนรู้วิธีหลบหนีจากภัยอันตราย ช่วยควบคุมความรู้สึกอารมณ์และการกระทำของเราเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องกลัว